สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาลูกค้าทุกท่านครับเข้ามาชม ที่ดินที่ต้องการที่จะนำเสนอขายครับพื้นที่ตำบลนนทรี อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี เนื้อที่ สิบแปด ไร่ 3 งาน สิบแปด ตารางวาครับ โฉนดคุดแดงนสสี่จอเลยครับแปลงนี้ แปลงนี้เป็นที่สวนครับซึ่งปัจจุบันครับให้เช่าปลูก ข้าวโพดปลูกมันสำปะหลังครับตามฤดูกาล แปลงนี้จะเป็นที่ท้ายหมู่บ้านท้ายชุมชนครับ เนี่ยฝั่งขวามือครับ ปลูกสวนทุเรียน ฝั่งขวามือครับมีบ่อลูกรังครับตรงนี้ ที่แปลงนี้ก็เหมาะทำ สวนทุเรียนครับหรือจะทำเป็นบ่อลูกรังก็ได้ครับ นะครับฝั่งนี้ครับ บ่อลูกรัง ที่แปลงนี้ติดถนนสาธารณประโยชน์สองด้านครับ เข้าได้สองทางนะครับก็คือทางท้ายหมู่บ้านกับเส้นนี้ นะครับ โซนนี้จะมีการทำบ่อลูกรังกันเยอะเลย นะครับแปลงที่มีข้าวโพดนี่นะครับ แปลงที่ปลูกสวนข้าวโพดครับสิบแปดไร่ 3 งาน สิบแปด ตารางวา ราคาขายอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทครับต่อไร่ครับแปลงนี้ เหมาะมาทำสวนทุเรียนครับ หรือว่าหากต้องการ ใช้ หากต้องการขุดลูกรังขายครับแปลงนี้ก็เหมาะเลย สวัสดีครับวันนี้ธาราก็มาถึงครับสวัสดีครับตอนนี้ธาราก็อยู่แปลงสิบแปดไร่ 3 งาน สิบแปด ตารางวาแล้วนะครับตรงนี้ ตอนนี้ตำบลนนทรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ ที่แปลงด้านหน้าธาราเลยนะครับติดถนนสองด้านครับ อยู่ใกล้หมู่บ้านครับแปลงนี้อยู่ใกล้ชุมชน เหมาะซื้อเก็บเก็งกำไรครับซื้อปลูกผลไม้ปลูกทุเรียน ทำบ่อลูกรังก็ได้ครับซื้อไว้เป็นมรดกให้ลูกหลาน แปลงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับราคา สองแสนเจ็ดหมื่น ต่อไร่ครับ โฉนดคุดแดงนสสี่จพร้อมโอนครับแปลงนี้ นะครับถนนทางทางตรงนี้ก็เข้าไป ในหมู่บ้านครับ เส้นทางนี้ก็เข้าไปหมู่บ้านนะครับออกมาที่ของเราก็จะติดถนนเส้นนี้เข้าไปอีกนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ติดถนนเหมือนกันครับ ติดถนน ดินจะออกเป็นดินลูกรังแบบนี้เลยนะครับดินตรงนี้ไม่ได้เทถนนมานะครับเป็นดินดั้งเดิม นะชาวบ้านก็เช่าปลูกข้าวโพด นะปลูกมันสำปะหลังครับตามฤดูกาล นะฮะดินจะออกเป็นดินลูกรังแบบนี้ครับทุกท่าน นะฮะ ดินลูกรัง ลูกรังประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับตรงนี้ เนี่ยจะมองเห็นครับ ถ้าขุดลงไปก็เจอลูกรังเลย ทำบ่อลูกรังเนี่ยยังไงก็มีกำไรครับ ราคา สองแสนเจ็ดหมื่น ต่อไร่ ขุดดินขายครับ ปลูกทุเรียนก็งามนะครับแปลงนี้ ปลูกทุเรียนก็งาม แต่ของเราอยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ทั้งแถบ การเดินทางครับ แปลงนี้จะห่างจากเครือสหพัฒน์กบินทร์บุรีครับระยะทางประมาณ ห้า กิโลเมตร ห่างจากถนนทางหลวงหมายเลข สามสิบสาม ครับถนนสุวรรณสอน ระยะทางประมาณ สาม กิโลเมตรครับ ถ้าลูกค้าเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครครับมาที่ดินแปลงนี้ธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบแปด กิโลเมตร จากตรงนี้ไปโซนสนามบินสุวรรณภูมิครับระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตรจากตรงนี้ไปบางแสนครับชลบุรีระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร ที่แปลงขนาดกลางๆครับ สิบแปด ไร่ สาม งาน สิบแปด ตารางวา ราคา สองแสนเจ็ดหมื่น บาทต่อไร่เท่านั้นนะโฉนดคุดแดงนสสี่จพร้อมโอนเลยครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหา พื้นที่ทำบ่อลูกรังนะขุดดินขาย หรือว่าจะทำเป็นสวนทุเรียนครับ ปลูกพืชผักผลไม้ หรือว่าจะซื้อไว้ให้กับชาวบ้านเช่าครับ ปลูกพืชผลทางการเกษตร ครับแปลงนี้ก็ได้ครับ หรือว่าจะซื้อไว้ปลูกไม้ป่าไม้เศรษฐกิจไม้พันธุ์หายาก นะแปลงนี้ก็เหมาะเหมือนกันครับ ลูกค้าสนใจติดต่อธาราเข้ามาครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สามตัวต่อด้วย ห้า หก ครับ ธาราสังหาปราจีนครับยินดีที่พาทุกท่านเข้าชมที่ดินแปลงนี้พื้นนี้ วันนี้ธารากราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านครับที่ติดตามรับชมช่องธาราสังหาปราจีนเรื่อยมากราบขอบพระคุณอย่างสูง ขอให้ลูกค้าทุกท่านครับมีความสุขความเจริญสุขภาพพลานามัยแข็งแรงตลอดกาลครับ ไม่เจ็บไม่จนไม่จนไม่เจ็บคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่างร่ำรวยเงินทองเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านครับ ประกอบกิจการค้าขายอะไรทำงาน ประกอบกิจการทำหน้าที่การงานอะไรครับก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างต่อเนื่องครับโชคดีมีชัยทุกท่านวันนี้ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ